โอไฮโยสวัสดีค่ะพบกับรายการ เรดิโอ Channel นะคะพูดกับเลเดียวนะ ก็วันนี้ cast คนเดียวน้องสาวพาเพื่อนกลับบ้านตามที่ได้ออกไปรีวิวสกุชี่กับเพื่อนซึ่งไม่ได้ลงมานานมากเลยผิดอัน โอเคนะ ก็ตอนนี้ อืม ไงเดียวไม่ได้ cast นานมากแล้ว อย่างน้อยแต่อาจตอนนี้หรอ อืม ไงเดี๋ยวค่อยบอกมันเหมือนกันมาเริ่มต่อเลย มันเป็นเรื่องราวที่ต้องย้อนกลับไปสักน้อยเมื่อห้าปีก่อน และตอนนั้นฉันไม่มีวันลืม วันที่ฉันได้พบกับคอสคูลเฮ้ยจะจะ โอ้ พระเจ้าช่วย ตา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  สักครู่
ข้างหลังว่า
อืม
ฝนตก
ฝนตกเหรอ
เออ
จะย้อนกลับไปเมื่อห้าปีก่อน เอาคืนมา ออกไป ในบรรยากาศ อันแสนสงบของสวนสัตว์ แห่งราชวังแห่งนี้ล่ามีเด็กสาวคนหนึ่งกำลังร้องไห้อยู่ ถ้าอยากได้ก็เอา ก็มาเอาคืนไปเองสิ มีเด็กชายคนหนึ่งกำลังถือตุ๊กตากระต่ายตัวเล็กๆไว้ในมือแกว่งไปมาอย่างสนุกสนานต่อหน้าเด็กสาวที่กำลังร้องไห้ ถือตุ๊กตากระต่ายตัวเล็กๆย้ำตรงนี้
ไว้ในมือ
ใช่แล้วใช่แล้วตุ๊กตาในมือของเด็กหนุ่มคนนั้นเป็นของเด็กสาวที่กำลังร้องไห้อยู่และเขาก็นึกสนุกอยากแกล้งเธอด้วยการแย่งไปนิสัยแย่ เหมือนโอเหมือนโออิชิ <laughs> เอาคืนมานะ
แต่ก็พยายามไม่ได้
ไปขี่จักรยานไปแล้วเหรอ
อืมฝนตกดิ
เด็กสาวพยายามวิ่งไล่ตามเด็กหนุ่มคนนั้นเพื่อเอาตุ๊กตาคืนแต่ว่า ก็ไร้ผลด้วยร่างกายของ ของเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆของเธอนั้นไม่สามารถไล่ตามเด็กขี้แกล้งนั้นได้เลยโอ๊ย สุดท้ายเมื่อวิ่งไล่ไปได้สักพักเด็กสาวก็สะดุดล้มลงใบหน้าและเสื้อผ้าเปื้อนเศษหินเศษดินไปหมดทำให้เจ้าเด็กขี้แกล้งนั้นยิ่งสะใจเข้าไปใหญ่
ฟังเขาเรียน ทำเนี่ยเพิ่งทำเสร็จ
ไม่รู้เพราะอะไรเจ้าเด็กขี้แกล้งนั้นก็หยุดวิ่งและยื่นตุ๊กตาให้กับเด็กสาวแต่เมื่อเด็กสาวจะเอื้อมมือไปหยิบมันเขากลับชักมันกลับด้วย ด้วยหัวเราะเยาะเธอที่รีบ ที่จะรีบวิ่งไปไกลๆอีกครั้ง
เดี๋ยวไอ้กับ
เด็กสาวร้องไห้สะอึกสะอื้นในใจที่อยากจะวิ่งไปเอาตุ๊กตาของตัวเองคืนมาแต่ตัวเธอในตอนนี้ไม่ไม่มี ไม่เหลือแรงที่จะทำแบบนั้นได้อีกแล้ว เด็กสาวจึงร้องไห้หนักยิ่งกว่าเดิมพร้อมกับภาวนาในใจว่าหากเจ้าชายขี่ม้าขาวในนิทานมีจริงโปรดมาช่วยเธอด้วย อยู่เดี๋ยวนี้นะ
มีได้ใจขี่ม้าขาว
จู่ๆก็มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งวิ่งเข้ามา มา เพราะเด็กหนุ่มอายุใกล้เคียงกับเด็กสาวมีผมสีขาวอันเป็นเอกลักษณ์และดวงตาสีแดงสด ซึ่งเมื่อเจ้าเด็กขี้แกล้งนั้นเห็นเด็กหนุ่มคนนั้นก็เดินเข้ามาก็มีสีหน้าตื่นกลัวขึ้นมาทันที
เย็น
ท่านเจ้าชายคลอสมีธุระอะไร มาที่นี่ถึงมาที่นี่เหรอครับ
โอ้
ตุ๊กตานั้นให้เด็กคนนั้นไปซะ เออแต่ว่าฉันบอกให้คืนไปไงเล่า จากนั้นเด็กหนุ่มหัวสีขาวคนนั้นได้ ก็ได้ไปกระชากคอเสื้อของอีกฝ่ายขึ้นมาเด็กขี้แกล้งนั้นตกใจเล็กน้อยก่อนที่จะปล่อยตุ๊กตาให้ หลุดจากออกออกจากมือ
เดี๋ยวนะ
ชิน่าโมโหชะมัดปล่อยมันกันเถอะเจ้าชายหัวงอก อย่าคิดว่าแกเป็นเจ้าชายแล้วฉันจะไม่กล้าด้วยอ่ะแนะนำตัวนี่มาอยู่ตั้งนานแล้วน่ะ
สามนี้ อันนี้โฮชินะคะอีกคน
โออิชิต่างหากว่าแล้วเจ้าเด็กนั้นก็วิ่งหนีไป หลังจากที่เด็ก เด็กนั่น
เด็กนั่นรู้เรียงว่าเจ้าชายผมงอก
หลังจากที่เด็กนั่นวิ่งหนีไปสักพักเจ้า เด็กหนุ่มของเขาก็ดีดตุ๊กตาที่ตกพื้นไปขึ้นมาปแล้วยื่นมันให้กับเด็กสาว นี่ตุ๊กตาของเธอไม่ใช่หรอเอาคืนไปสิอ่ะอืม เด็กสาวรับตุ๊กตาจากเด็กหนุ่มมาอย่างว่าง่ายสีหน้าตอนนี้ของเธอกำลังดีใจอยู่สุดๆขอบคุณนะคะที่ช่วยฉันไว้แต่ว่าแต่คุณเป็นใครเหรอคะ
อืม เลยขอแจ้งอะไรหน่อย
ฉันเหรอ ฉันคลอสแล้วเธอล่ะ แอนค่ะแอนนาเบลโออิชิ
นาเบล
และนั่นคือการพบการครั้งแรกระหว่างเด็กสาวผู้เป็นลูกสาวของนายแพทย์หลวงแห่งอีล่าแอนและผู้สืบทอดชาย สายเลือดมาจากสามัญชนคลอส ตอนนั้นคลอสคงเท่มากเลยอะค่ะอย่างกับเจ้าชายขี่ม้าขาวมาช่วยเจ้าหญิงเลยล่ะค่ะ
เล่นต่อเหรอ
ชุดเหมือนชุดนักเรียนของเราเนาะ
เออชุดเหมือนของเราเด๊ะๆเลยเย็นแม่
มาเยาเวนกันปักชื่อ
อืม
อืมนั่นเหรอแบบนี้เองแบบนี้แย่แน่ๆเลยอะไรแย่เหรอคะคุณซูก้าตอนนี้
ก้า
เธอน่ะแยกถึง เสียมาไปจริงๆเข้าสวรรค์นะบอก หมายความว่าไงคะคุณซูก้า ก็อย่างที่ฉันพูดไปนั่นแหละเธอมีโอกาสที่จะเสียมานั่นไปได้สูงเชียวละแต่ทำไมแบบนั้นล่ะไปได้ล่ะคะเพราะเธอเป็นตัวละครแนวเพื่อสมัยเด็กไงล่ะ
ตัวละคร
ฮะเพื่อสมัยเด็ก ใช่ตัวละคร ตัวละครยอดนิยมอีกแบบหนึ่งที่เนี่ยจะแล้วมันแย่เหรอคะไอ้ ฉันไม่เหมือนตัวละครแค่นั้นอะเพราะว่าเธอมีโอกาสที่จะกินแห้วได้สูงไงล่ะ ก็เพราะว่าเธอมีโอกาสที่จะกินโออิชิได้สูงไงล่ะ กินแห้ว ใช่จากประสบการณ์จะดูบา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 
ใช่ ประสบการณ์อนิเมะ
แค่เป็นตัวประกอบแค่เป็นตัวประกอบ โชโมอิไปวันๆไม่ได้เข้าวิน หรอกตัวอย่างก็ดูได้จาก โซโยโยโซละจากชมรมคนเพื่อนคนไร้เพื่อนที่โดนเน เซนะแย่งซีนไปแบบไม่เหลือชิ้นดีซึ่งอันนี้
ซึ่งอันนี้
รู้สึกเขาจะทำให้มันไม่เหมือนกับชมรมคนไร้เพื่อนแต่ขอพูดแล้วกัน แต่นั้นมันไม่ใช่เรื่องในอนิเมะมั้งคะ
เออจะบอกตรง
เย่
ขอแจ้งเลยเออขอแจ้งอะไรหน่อยได้ไหม
บ่อยๆงั้นเหรอคะ ใช่ อ่า
คือคือเราทำสลามไปแล้วแต่เรากะว่าจะรีวิวแต่พอดีว่ามือเราเผลอไปกดพลาดหลายครั้งเราเลยอดรีวิว
เงินนั้นหลังไปเอาอะ ซึ่งโออิชิเป็นคนทำถ้าอย่างนั้นต้องทำไงคะคอสคุงได้ ผลง่ายมากก็หวังว่าวิธีนี้ทำให้ทำไม่มีวันลืม ก่อนไปมองผู้หญิงอื่นอย่างแน่นอนเลยล่ะแย่แล้วหนึ่งดูนะคะ หายแค่สิบนาทีพองั้นไอ้วิธีนั้นต้องทำไงเหรอคะได้โปรดบอกบอกมันกับฉันทีละค่ะ แล้ววันหลัง เธอฉันซื้อของเสร็จจะบอกตอนนี้ไปหามันกันเถอะ ค่ะ จากนั้นฉันก็ฉันกับคุณซูก็วิ่งกลับไปคอสคุงทันที อืมมันได้เก็บไปแล้วนะโว้ยโชว์ โชว์ ตอนนี้ ตอนนี้ผมคลอสกำลังรอคุณซูก้าที่ออกไปหาตามหาแอนนาเบล แอนอยู่ที่เวลาก็ได้ผ่านมาเกือบชั่วโมงแล้วแต่ยังไม่มีผมวี่เวที่เราพูดจะกลับมาเลยสักนิด จะว่าไปแล้วคนตามหาเยอะนั่นดีนะ
acting เยอะมาก
กลับมาแล้วนี่เธอไปไหนกันมาหรือเปล่าฉันรอนานเกือบชั่วโมงแล้วเนี่ย
มีกระดูกมาไหม
นานนิดหน่อยนะนายไม่ต้องใส่ใจหรอก เพราะหน้าคอคอ
ทุกคนเอาอันเนี้ยไปแช่ตู้เย็น
คอสไม่รอนานแบบนี้
ได้นะ ทำไม
เธอไปที่ไหน ค่ะคือ
ก็ ตอนที่แข็ง
นี่ง่ายหน่อยอย่าสนใจเลยเพราะเราต้องรีบไปเดี๋ยว
ไม่คือยังไม่ยังไม่แข็ง
มันจะปิดซะก่อน
นั่นแหละปิดฝาให้สนิทเลยนะ
ค่ะครับ จากนั้นคุณซูก้าก็เริ่มลากผมไปเข้าทันที
แล้วแช่ตู้เย็น
โอ้ โอ้นี่นะเราบูธสุดท้ายที่เราจะมา กันดูแตกต่างจากบูธอื่นสิ้นเชิงเลยแฮะ คุณนายรอฉันอยู่ที่นี่กันจะขอตัวไปซื้อของในบูธก่อนล่ะ อืม เพราะเราตอนนี้คงได้แต่รอแล้วนะ แล้วจู่ๆคุณซูก้ากลับมาหาพวกผมด้วยสีหน้ามืดมนแล้วมายังไม่มีอะไรถึงเลยสักอย่าง เอ้าคุณซูก้าทำไมผมมาจังนะครับหรือว่าไม่มีของที่อยากซื้อ หมด เฮ้ตะกี้คุณซูก้าว่าไงนะครับ ของที่ฉันซื้อมาหมดแล้วเพราะคุณนายแท้ๆทั้งที่ฉันกำลังจะได้ เสพจิ้นวายคู่คุณเดนมีด้าในหนังเรื่องเร กอดกอสทั้งที่ ทั้งที่ถ้าตอนนั้นพวกนายไม่ทำของฉันเสียหายแล้วก็ ตอนนี้ฉันคงกลับไปดูหนังนั่งจิ้นบทคุณเดนกับคุณวีด้าอย่างสบายใจแล้วเชียว เว้นแล้วไอ้รังสีนี่ ไอ้รังสีที่แผ่ออกมาตอนนี้มันรุนแรงยิ่งกว่าครั้งที่แล้วแบบอีกแบบนี้เราไม่มีทางหา ของให้เธอได้แล้วก็ได้ตายไปสุดไม่สวยแน่แต่ว่า ในระหว่างที่ผมกำลังพยายามหาวิธีเอาตัวรอดอยู่นั้นก็ได้มีเสียงประกาศดังขึ้น ประกาศประกาศถึงละถึงแฟนคลับของจุดๆทุกท่าน ทุกท่านของเราเหล่าดุดๆต้องขออภัยจริงๆที่ไม่สามารถผลิตสินค้าหนัง ชุดหนังอาจีมาได้ตามต้องการ ที่ที่ท่านต้องการแต่ไม่ต้องห่วงรู้ มันจะมีสิทธิ์ที่ได้รับหนังดูหนังฟรีแถมยังไม่ต้องได้ลายเซ็นของสามเทพแห่งจุดๆอย่างคุณลูซี่คุณนีออสและคุณวอนไปอีกด้วยอยากฟังต้องทำยังไง พี่ง่ายมาก นี่ก็ง่ายมากดูท่านเข้ามาเข้าร่วมกิจกรรมแฟน พัน แฟนพัน อาร์ จี แล้วสามารถตอบคำถาม สุดโหดที่มีเพียงผู้ที่ศรัทธาใน อาร์ จี จริงๆถึงจะได้รู้ถึงจะรู้ได้ทุกข้อท่านจะได้รับสิทธิ์ ก็จะได้รับทุกอย่างทันทีค่ะโดยที่ผู้สนใจสามารถติดต่อ นี่เรื่อยๆก็ห้องพอจะเคลียร์ไฟได้เลยค่ะ ของรางวัล มันเป็นชุด limited อาร์ จี กับลายเซ็นของสามเทพแห่งจุดๆน่าสนใจดีนี่นะน่าจะดีนี่ฉันจะชนะแล้วเอามาให้ได้เลย หลังจากนั้นคุณซูก้าก็อยู่ที่ห้องสองด้วยความเร็วสูงคุณซูก้ารอเดี๋ยวก่อน แล้วผมกับแอนก็รีบวิ่งตามเธอไปทันที อืมอ่าโอเคตอนยังไงตอนนี้พวกเราก็รีบหาคุณซูก้ากันเถอะ ค่ะ นี่มาเกิดขึ้นจู่ๆทำไมจู่ๆรถพังขึ้นไปหมด ฮอสคุงดูที่เวทีสิคะ น่ารักโมอิกัตโต อืมเป็นเป็นยี่สิบเดบอ จากนั้นผมก็หันมามองทีมีสาวคนหนึ่งดูดีดูดีดูดี อืมฉันจะนำ ฉันคืออาเช่นักแสดงนำแห่งจาก จาก อาเช่ซามะอาเช่ซามะซามะอาเช่ซามะ ซามะน่าจะภาษาญี่ปุ่นแล้วว่า จะ ท่านนะท่านอาเช่ ได้โปรดแต่งงานกับผมด้วยนะครับอาเช่อาเช่ซามะ ว่าปรากฏเธอกับตัวเสียงของถ้าจะเป็นดาราดังจริงค่ะ อืมอืมสิ่งที่ท่านทราบว่าแข่งขันครั้งนี้คือจะเพื่อ หา เพื่อเฟ้นหาแฟนคลับที่ยอดเยี่ยมที่สุดในหนังเรื่องอาร์จีบุชะและลายเซ็นของทีมงานจุดๆและหนัง limited edition ของ อาร์ จี ไปครอบครองทันทีค่ะ กิจการ แข่งขัน จากนั้นมือของคุณอาเช่ก็ชี้ไปที่อีกมุมของเวทีแต่กัน มืดมนแต่ตอนนี้ได้ถูกเปิดไฟไว้แล้วที่นั่นผมได้เห็นภาพของ ผู้คนหลายสิบคนและหนึ่งในนั้น คุณตาใช่แล้วคุณซูกันนั่นเอง แต่รังสีชั่วร้ายที่เผยออกมานั่นหมายความว่ายังไงฟะแน่ใจนะว่าแค่มาแข่งตอบคำถามน่ะ ไม่มีการเสียเวลาขอเริ่มคำถามแรกเลยนะคะข้อหนึ่งของโปรดของเลนและพระเอกในหนังอาร์จีคืออะไรคะ คุณสุก้ากด กดปุ่มตอบคำถามแล้วค่ะ แอปเปิลเออเอาเสียไป แอปเปิล เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ คุณซุก้าได้รับไปหนึ่งคะแนน งั้นต่อไปตัวละครที่ ตรงตามแบบสาวในฝันของคุณลูซี่ที่มาพูดเกี่ยวกับหนังใครใครคะ พร้อมกับระบุลักษณะด้วยค่ะ ตัวของคุณอาเช่เองโดยคุณอาเช่มีลักษณะตามสาวในฝันของคุณลูซี่อย่างสมบูรณ์ แบบทั้งเส้นผมสีขาวผิวสีขาวตาฟ้าตัวเล็กๆและมีนิสัยอ่อนโยนน่ารักอ่อนโยนแอบขี้เล่นนิดหน่อย ต้องค่ะแม้ตอนนี้คุณสุ แม้เท่านี้คุณคุณสุก้าก็ชิง ขึ้นนำไปสองคะแนนแล้วค่ะ มาลุ้นกันเถอะคะว่าจะมีใคร จะมีใครโค่นเธอได้ไหม หลังจากนั้นเกมตอบคำถามก็ได้ดำเนินมาเรื่อยๆจนกระทั่ง ในตอนนี้การตอบคำถามได้มาถึงข้อสิบซึ่งเป็นข้อสุดท้ายแล้ว แต่ถึงจะถามหรือไม่ถามก็ไม่รู้ เพราะอะไรกันเหรอครับ ก็คุณสุก้าเล่นตอบคำถามหมด ทุกข้อเลยเลยสิครับ เรียกได้เลยว่าผู้เข้าแข่งขันอื่นไม่มีสิทธิ์ที่ได้ตอบจะได้ตอบอย่างเด็ดขาด เออคุณซูก้าคะฉันก็พอเข้าใจนะคะ ว่าการแข่งขันของเรานะห้ามปราณีฝ่ายเด็ดขาด แต่คุณเล่นตอบคำถามคนเดียวโดยไม่ คืออื่นตอบนี่มันก็เกินไปหน่อยมั้งคะ ไม่เห็นจะไปเลย อืม ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยนี่นา คนที่ช้าก็เป็นได้แค่ผู้แพ้เท่านั้น มันก็ถูกแล้วไม่ใช่ไง มันก็ถูกอยู่แต่แบบนี้มันก็เกินไปแล้วโว้ย คุณซูก้าน่ากลัวจริงๆเลยนะคะ น่ากลัวให้ทอแถมสว่าสำนึกอีกตามด้วยสินั่นสินะคะและซึ่งความ น่าเดียวสุดๆเลยล่ะค่ะ เห็นมาขอข้อถามข้อสุดท้ายนะคะโดยผู้ตอบคำถามนี้ได้จะได้คะแนนพิเศษมาถึงมากถึงสิบคะแนนนะคะเนี่ยฟัง คำถามข้อสุดท้ายเลยนะคะแบบนี้ หวังแบบนี้ยังมีหวังถ้าคำถามแล้วก็ชนะยินเด็กนั้นได้ ไม่ว่ายังไงก็ต้องตอบคำถามให้ได้เลย อืม ผู้แข่งขันที่เหลืออีกนับหลายชีวิตสิบชีวิตที่โดนคุณซูก้า ยากตอบคำถามข้อต่างก็จะตอบคำถามนี้ให้ได้เพราะถ้าตอบคำถามนี้ได้คะแนนมากกว่าและคุณซูก้ามี
ขอเชิญประสบนิกรชาวไทยร่วมกิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
คุณซูก้าที่ต้องมี ที่มีคะแนนอยู่ ที่เก้าคะแนนนั่นเอง
Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่นะครับ
จงสะกดชื่อของคุณมิเลียนา
มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างและบันทึกเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ในครั้งนี้นะครับ
ภาษาอังกฤษมาค่ะ จุดจุดจุด
เราจะมีขึ้นในวันที่สิบหกสิงหาคมนี้เวลาบ่ายสามโมงตรงเป็นต้นไปอย่าลืมบอก
จุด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  จุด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  ไอ้คำถามนี้ใครจะตอบได้บ้าง
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
ชื่อของคุณมิลลี่มันยาวเป็นบรรทัดเลยใช่เอง
ทรงจักรยานนำขบวน
ไม่ใช่ง่ายแบบนี้
เพื่อเป็นมิ่งขวัญกับประชาชน
แบบนี้มันหวังไม่ให้ตอบกันนะ
ผู้เข้าร่วมลงทะเบียนปั่นจักรยานหนึ่งแสนคนแรกจะได้รับเสื้อและเข็มกลัดพระราชทาน
ได้เลยชัดๆนี่ จริงเลย เฮ้ยมีคนตอบด้วยเหรอ ใครกันเนี่ย
ลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคม
ชื่อคุณลิลลี่มีสะกดภาษาอังกฤษได้ว่า A R T E L I A N E
กรุงเทพสระบุรี ดับเบิลยู ดับเบิลยูดับเบิลยู
F R E
ไบค์ฟอร์ มัมสองศูนย์หนึ่งห้า
Y J A S B O T T I R
หรือที่ สำนักงานเขตทุกเขตในกรุง
V A N I R O V I
ต่าง จังหวัด ลงทะเบียนได้ที่ดับเบิลยู
A N
ดับเบิลยูดับเบิลยู
M I
ไบค์ฟ อร์มัมสอง
L L E N I A
ศูนย์หนึ่งห้า หรือที่ศาลากลางจังหวัดทุกจังหวัด
นะ R R ลีนา
สอบถามรายละเอียดโทรหนึ่งหนึ่งสองสอง
ลีน่า ไฟ just do
ร่วมพลัง รักสามัคคี
dot three
เพื่อแม่ทั้งแผ่นดิน
one วานิโล
Bike for Mom
เวน
ปั่นเพื่อแม่
มิ เนล่ามิลลี่เอ้ย ถูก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 ต้องค่ะผู้ชนะคราวนี้คือคุณซูก้าค่ะเทพที่ฉันนี่มันเทพแห่งอาจี แฟนคลับแฟนคลับแล้ว พวกเราขอบูชาให้เป็นเทพแห่งอาจีแฟนคลับ เออ What the hell
ลงผลเทียมก็
หลังจาก แข่งขันจบคุณซูก้ากัน ถือก็จะเสียระเบิด
ตอนแรกนึกว่าตกแต่มันตกนิดๆแต่ไม่ได้ตกเลยสองเหรียญตกผลเทียม
ทำไมล่ะคะจะให้กระโดดออกมาทำไม่ยาก โอ้ถ้าใครยังไม่อยากตายแล้วก็ยกมือขึ้นซะแล้วนี่มาอะไรกันคะเนี่ยอืมอืม อืม อืม เข้าใจแล้วค่ะจุดจุดจุด
ครับ
อืม
ใครอะ
งั้นท่านนี้ก็เหลือแค่คุณคนเดียวแล้วสินะคะน้อยแน่แก เดี๋ยวว่าจะแต่โดยดี เผื่อค่ะทุกทุกอาจจะได้บอกเราเพราะฉันเองก็ไม่อยากลงมือคุณนักหรอกนะคะ ทำไมจะยอมแกเล่า อืมพอเถอะครับ วิจะคุณซูก้า หน้ามันไม่ใช่เลยนะ ถ้าอยากให้เด็กไม่ตายแล้วก็จงทิ้งมันซะ
ใครอะนาบิดอะ
ชิ เพื่อความปลอดภัยของซูก้าคุณอาเช่จึง ต้องจำใจเก็บดาบอีกช่วยไม่ได้
เร็วให้เขาเร็ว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 
เพราะทำไมดีครับ
พัดลมหมุนไป
ไม่ได้
รถพัดลมพัดลม
ดูก็ลังซูก้า แล้วก็เลือดและสีแดงสดที่ออกจากร่างกายของเขาเอง และนี่มันอะไรกันอะ แป๊บนึงนะ ใคร
ทำไมเปิดแบบร้อน
ฮะ ฝนตกถึงบ้านแล้ว ไม่ตกเหรอ
ไม่หรอกเมื่อกี้ตกแต่มันเขาหุ่นเทียม
พัดลมหมูไม่หมู
เดี๋ยวเขาหุ่นเทียม ไปด้วยกันเปล่า
งั้นเดี๋ยวไปก่อนแล้วกัน
เจ๊ ไปย่างย่างหรือเปล่า